ครับต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเหตุการณ์นะครับที่ลูกค้า คอลเข้ามานะครับ เนื่องจากว่ามีงานด่วนเข้ามาเกี่ยวกับตัวหางเสือเรือนะครับ กระบอกในการคุมหางเสือเรือและก็ตัวมอเตอร์ ไฮดรอลิกนะครับผม ก็ไปรับชมปัญหาที่ลูกค้าเจอก่อนได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายท้ายคลิปนะครับ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะสรุปแล้วนะครับ มันเกิดขึ้น จากอะไรนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
เนี่ยคุณยง เห็นไหม ตัวนี้เป็น control
อ่าสองตัวยิงเข้าตัวนี้
เห็นไหมเอ่ย มันจะเป็นตัวตั้งข้างล่าง
อ่า relief ครับ
เนี่ยพอเราเดินมอเตอร์ตัวหนึ่งเนี่ย มอเตอร์ตัวสอง จะทำงานด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราเดินมอเตอร์ตัวสอง
ครับ
ตัวหนึ่งหยุดทำงาน
ครับ
อ่าแล้วก็เนี่ย อ่าพอเราปิดวาล์วตัวเนี้ยตัว เอ เนี่ย
อ่าฮะ
ปกติมอเตอร์จะเป็นไอ้มอเตอร์จะไม่หมุนกลับเนี่ยเราปิดวาล์วตัวเนี้ยตัว เอ เนี่ยครับ
ครับ
ถ้าเราปิดมันตรงปุ๊บใช้งานได้มอเตอร์ไม่หมุน แต่ถ้าเราเปิดมันตรงปุ๊บมอเตอร์ตัวสองจะหมุนถอยหลังเลย อ่า
หมุนถอยหลังได้ด้วยเหรอ
เนี่ย อ่ะ
มอเตอร์หมุนถอยหลังได้ด้วยเหรอ
แล้วเนี่ยตัวนี้ เนี่ยผมได้ถอด ถอดมา แล้วก็กวดน็อตจนสุดตัวตั้ง
ครับ
ถอดมากวดน็อตจนตัวตั้งจนสุด
ครับ
แล้วก็ มันก็ยังเหมือนเดิมครับ
อาการมันเป็นไงนะครับ
ตัวเนี้ย ฮะ
อาการนะครับอาการ
เนี่ยครับ มันก็เลยงงเลยไงผมผมก็ว่าตัวเนี้ยมันน่าจะเสีย พอผมถอดมาเนี่ย รูปที่ผมส่งให้คุณดูอ่ะมันมีตั้งอ่ะผมถอดมาแล้วก็กระดาษทราย อ่าเบอร์พันฝน
ครับครับ
ฝนฝนจนอ่า แต่มันก็ไม่โอเคอ่ะฝนแล้วก็จะยังไม่โอเค เนี่ย เนี่ยมันเป็นลายหางเสือครับ
อ่าเป็นกระบอกใช่ไหมครับหรือเป็นอะไร เป็นกระบอกเนาะ
ฮะ
เป็นเป็นกระบอกป่ะครับใช่ไหม
เนี่ย สองข้างครับ
ครับเป็นกระบอกอ่าอ่า แล้วอาการอาการคือยังไงนะ
แล้วเนี่ยเราสงสัย
อืม
ฮะ
อาการมันเป็นยังไงนะครับ เออ
คืออาการของมันคือว่า เปิดมอเตอร์ตัวหนึ่งตัวนี้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
แล้วมอเตอร์ตัวสองนี้ มันจะหมุนย้อนกลับถอยหลังครับหมุนย้อนกลับ ได้ออกไหมครับ
เปิดตัวหนึ่งหมุนย้อน
แล้วถ้าเกิดว่าเราหยุดมอเตอร์ตัวหนึ่ง
อ๋องั้นพี่รื้อรื้อถังได้เลยครับ
ย้อนกลับ
มันยิงรวมกันพอมันยิงรวมกัน น่าจะเช็ควาล์วมีปัญหาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
เช็ควาล์ว
คือไอไอที่มันรวมอ่ะ
เช็ควาล์วตัวไหนตัวนู้นใช่ไหมครับ
ไม่เช็ควาล์วหน้าปั๊มครับ คือปั๊มปั๊มตัว
เช็ควาล์วหน้าปั๊ม
ปั๊มของไอตัวสองที่พี่บอกอ่ะมันยิงเข้าตัวหนึ่ง มันเลยไปหมุนย้อนกลับ ทั้งทั้งที่ไฟพี่ไม่ได้จ่ายใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ามันวิ่งข้ามข้ามไป
ใช่ใช่ทั้งทั้งที่ มันไม่ได้จ่าย
ใช่พี่รื้อถังนี้ได้เลยเพราะมันเป็นที่เช็ควาล์วเช็ควาล์วหน้าปั๊ม ไอ้ปั๊มตัวสองของพี่ที่พี่บอกอ่ะมันยิงข้ามไปตัวหนึ่งไปปั่นไปปั่นน้ำมันให้ตัวหนึ่ง
อ๋อ
มอเตอร์พี่ไม่ได้สตาร์ทมันมันดันหมุนอ่ะอ่าเข้าเข้าใจป่ะเดี๋ยวผมวาดให้ดูก็ได้ เข้าใจใช่ไหมพี่
เช็ควาล์ว
<laughs> เช็ควาล์วหน้าปั๊มอ่ะสองตัวที่มันกันย้อนกลับปั๊มอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรหาดีกว่าพี่ไม่คุยตรงนี้มันสัญญาณมันหาย
โอเคครับ
หลังจากรับชมคลิปเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสรุปคร่าวๆนะครับ เนื่องจากว่าผมมีโทรคุยต่อนะครับ สัญญาณทางไลน์เนี่ย มันไม่ค่อยดี เนื่องจากลูกค้าโทรด่วนเข้ามาผมอยู่ข้างนอกนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็เกิดจากอินเทอร์เน็ตของทางลูกค้าเองด้วย เพราะว่าอยู่บนเรือนะครับ ทำให้สัญญาณเนี่ยมันขาดขาดหายหายไปค่อนข้าง รับฟังข้อมูลได้ไม่ค่อยครบนะครับ ผมมีโทรเข้าไปโทรสอบถาม อาการที่ชัดเจนนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ อาการนะครับของลูกค้าเนี่ยก็คือเจ้าปั๊มเบอร์หนึ่งเนี่ยมันยิงนะครับ แล้วทำให้ ตัวปั๊มเบอร์สองเนี่ยหมุนเองนะครับ โดยเขาสังเกตจากใบพัดมอเตอร์เนี่ยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ และมันหมุนผิดทางนะครับ มันหมุนซ้าย ปกติมันจะหมุนขวา มันจะหมุนไม่เหมือนกันกับปั๊มตัวที่หนึ่งนะครับ หรือมอเตอร์ตัวที่หนึ่งมอเตอร์ไฟฟ้าตัวที่หนึ่ง อ่าอันนี้ผมก็สันนิษฐานในคลิปนะครับว่าอ่าปั๊มเนี่ยมันยิงรวมกันหรือเปล่า พอมันรวมกันปั๊มหนึ่งอ่ะ มันผ่านเช็ควาล์วของเจ้าปั๊มตัวที่สองนะครับทำให้เจ้าตัวปั๊มตัวที่สองมันหมุนย้อนทาง ซึ่งอาการอย่างนี้จะเกิดได้กับ เกียร์ปั๊มเท่านั้นนะครับ เวลาเกียร์ปั๊มมันจ่ายน้ำมันไปด้านไหน มันก็จะหมุนด้านนั้นแหละ เพียงแต่ว่าปั๊มมันทำให้หมุนได้ทางเดียว เวลารับ pressure ขึ้นมา ถ้าเกิด build pressure ขึ้นมานะ ถ้าหมุนผิดทาง build pressure ขึ้นมา ซีลคอน้ำมันน้ำมันจะออกทะลักออกซีลคอ แต่เจ้าตัวเนี่ยมันไม่มี pressure ไง มันแค่ปั่นเล่น พอปั่นเล่นมีน้ำมันมาจ่ออีกฝั่งหนึ่งก็เลยหมุนอีกฝั่งหนึ่งทำให้เจ้าตัว มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยหมุน เขาก็ตกใจว่าเอ้ยมันหมุนได้ยังไง ซึ่งการทำงานต่างๆของเขาปกติทุกอย่างนะครับ อาจจะช้าลงบ้างเพราะว่าน้ำมันมันโดนแบ่งไปจ่ายเข้าตัวเกียร์ปั๊มแล้วมันก็จะทำ pressure ไม่ค่อยได้นะครับ เวลาถ้าเปิด เจ้าตัวปั๊มตัวที่หนึ่งเนี่ยขึ้นมา แต่ถ้าเปิดปั๊มตัวที่สองแล้วเนี่ยทำงานได้ปกติเลย เดี๋ยวเราไปดูวงจรกัน อันนี้ผมขอข้อมูลมาจากลูกค้าเพิ่มเติมนะครับเนี่ยจะเห็นได้จากวงจรเนี่ยจะมีจุดเชื่อมกันอยู่ที่ตัวมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับ เห็นไหมครับ มอเตอร์ไฮดรอลิก โดยจะวิ่งผ่านเจ้าวาล์วตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสันนิษฐานว่าเป็นที่ตัวนี้แหละ ตัวนี้มันเป็น cross over relief นะครับ cross over relief เนี่ยมีหน้าที่แค่ drain น้ำมันส่วนเกินเวลาเกิด shock load นะครับ shock load ในที่นี้ก็คือเวลาเกิดขึ้นน้ำมากระแทกหางเสือเรือแล้วหางเสือเรือมันบิดอย่างเงี้ย มันโชกมันจะ choke เข้าไปนะครับ น้ำมันจะเกิดการยุบตัวแล้วก็ drain ทิ้งทาง relief valve ตัวนี้นะครับผม แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้มีส่วน อะไรนะครับ ถ้าเรารู้โครงสร้างการทำงานแล้วหน้าที่ของแต่ละตัวเนี่ยเราก็จะฟันธงได้ถูกตึง ถูกต้องนะครับผม เจ้าตัว cross over relief เนี่ยก็จะเป็นการสันนิษฐานที่ผิดนะครับ ซึ่งไม่น่าใช่จุดนี้นะครับ ถ้าแต่ถ้ามันรั่วมันก็จะทำให้น้ำมันวน loop วน loop ไม่มีสิทธิ์ข้ามมานะ ไม่มีสิทธิ์ข้ามมาปั๊มอีกตัวหนึ่งถ้ามันรั่วมา line B เพราะปกติว่าน้ำมันเกินจาก line A เนี่ยมันจะทิ้งเข้า line B หรือน้ำมันเกินจาก line B เนี่ยมันจะทิ้งเข้า line A นะครับ ซึ่งเป็นการ choke อ่า absorb absorb เราพูดอย่างนี้นะครับ เกิดว่ามีอะไรมากระแทกมันนะครับทำให้สายมันไม่แตกไม่ระเบิดนะครับ ไม่เกิดเรียกว่าอะไร back pressure นะครับ เกิด back pressure ตีกลับมาเนี่ย อ่ามันก็ช่วย save อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ให้มันเสียหายนะครับ ไม่ให้ pressure มันเกิน มันก็จะ drain ทิ้งไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งถ้ามันรั่วจริงๆ มันจะวิ่งวน loop อย่างเงี้ยนะครับ แล้วทิ้งแทงจะไม่จะไม่มีน้ำมันออกมาที่ลาย มอเตอร์ไฮดรอลิกเลย แต่เนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันอ่ะมันมามอเตอร์ไฮดรอลิกด้วยนะ มอเตอร์ไฮดรอลิกก็ยังหมุนได้อยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่า เจ้าตัวมอเตอร์ไฟฟ้าของปั๊มอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันหมุนด้วย ก็ สันนิษฐานได้เลย ถ้าดูจากวงจรเนี่ยก็จะมีตัว Pilot Check Valve อยู่ตัวหนึ่งครับอยู่หน้าวาล์วซึ่งตอนแรกที่ผมสันนิษฐานว่าเป็นที่ check valve หน้าปั๊มอะเพราะผมคิดว่ามันยิงรวมกัน แต่จริงๆมันยิงแลกกันยิงแยกกันนะครับ กระบอกตัวหนึ่งคุมปั๊มอ่าปั๊มตัวหนึ่งคุมกระบอกตัวหนึ่งแต่จุดรวมกันจริงๆ คือตรงมอเตอร์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูจุดรวมกันนะครับ ที่ทำให้น้ำมันมันยิงเข้ามาถึงได้ ก็คือเจ้าตัว Pilot Check Valve หน้าวาล์วเนี่ย มันบล็อกน้ำมันไม่อยู่นะครับ ต้องถอดออกมาลองล้างดูนะครับ หรือสลับเปลี่ยนดูว่าอาการมันตามมาไหม ถ้าสลับเปลี่ยนแล้วอาการมันตามมาก็แสดงว่าเป็นที่ Pilot Check Valve นะครับ หรือไม่ก็จะลองลองล้างดูก่อนก็ได้ หรือทางที่ดีก็ซื้อมาเปลี่ยนเลยก็ได้ครับ เจ้าตัว Pilot Check Valve เนี่ย ไม่เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้า นะครับท่านใดนะครับ จะให้คอดูหน้างานอะไรพวกนี้ก็ นัดผมล่วงหน้านิดนึงนะครับ ผมจะได้หาสถานที่เงียบๆนะครับนั่งดูนะครับผม โอเค สวัสดีครับ